สบายดีจ้าพี่น้อง เห็นบักหุ่งก็ฮู้เนาะว่าสิเฮ็ดหยังตำบักหุ่งกับสาวลีจ้าลี
สบายดีพี่น้อง
สวยมื้อนี้ก็ มื้อนี้เพิ่นสวยกว่ามื้อเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิ ตำสู่อัน สร้างเป็ดสร้างนาสาวอ้นน้อยอ้นอ้นใหญ่นะจ๊ะเพิ่น กินตำบักหุ่ง
สาลีก็มาเจาะเบิ่งอ้นเนาะ
สบายดีพี่น้อง ยาแนวห้องนอนจ้า
สิแล้วแล้วบ่นี่นะ
ได้แล้ว
มาเจาะแล้วก็มาเว้าเรื่องตำบักหุ่งนั่นแหละตำได้ละสิมาเอิ้นเด้อ
โดยพี่น้อย
ตำสาวอ้นน้อยเฮ็ดหยัง
ทายาแนว สบายดีพี่น้องมาสุขสุขคน ทายาแนวเด้อจ้าซอยคนพี่น้อง
มื้อนี้สาลีก็มาเป็นมือกล้องให้แม่น้อยเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ห้องน้องลุงเด้อเนาะ
ของน้องลุง ของน้องลุงจ้า
แล้วแล้วบ่แม่น้อยหรือว่ายัง
กำลังซอยจ้าพี่น้อง
ตำบักหุ่งก็เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ
<laughs> สาวบักหุ่งก็แห้วพี่น้องเอ้ยถ้าคืดอยากส้มไผอ่านไผก็คืดอยากสาวอ้นก็คืดอยากเลยตำบักหุ่งแห้วนี่แหละเบิ่งลองเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บหรือมันสิบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เสียงกระดังกระลิ่งกระลิ่งนะเสียงงัวเด้อพี่น้องเนาะอยู่อยู่ข้าง เฮือนแม่น้อยนี่หั่นเด้เอาอยู่กะลิ่งกะลิ่งอยู่แสบกกหูเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยด้วยจ้า เอาก็สิเอาพริกใส่โคกเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเผ็ดๆสู่กันกินเนี่ย พอสิได้ส่วงพี่น้องเอ้ย
ดังคนก็จะได้ใส่เครื่องปรุงแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
ผงนัวจ้ะพี่น้อง น้ำตาลจ้า
ใส่หลายก็แซ่บหลายเนาะใส่น้อยก็แซ่บน้อย
ใส่หลายกันนัวหลายพี่น้องเอ้ย
คือสิเผ็ดเนาะ
เผ็ดขนาดเลย เอามักเล่นลงไปเลยจ้ะพี่น้อง
บักเล่นอีกหลายๆจั่งแซ่บ
สามหมากสี่หมากพอดีเนาะ
แม่น
เอาบักนาวลง
แม่น้อยเอาไปใส่มะนาวเด้อบัดนี้
นาวเห็ดสมๆแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องเด้อ
เป็นน้ำขนาดนั้น
น้ำลายขนาดน้ำใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้าหนึ่งบ่วง
มักมะนาว
หนึ่งบ่วงครึ่งไป พอ
ทำการยวกจ้าพี่น้อง
ฮะเนาะ
อืม
ลายแตกลายแตก เอาหมักหุงลงยวกเลยเด้อพี่น้องเด้อวันนี้อืมแคบโคกกันแขก
แต่น้ำลายจนแตกพี่น้องเอ้ย
เบิ่งก่อนนี่
โอ้
ผู้ซื้อโคกอันสามสิบพันทำไมแพงแท้
สามสิบแล้วโคกใหญ่
อืม
สุดยอดเลยจ้ะ พี่น้องเอ้ย แน่มันกัน
คิดว่าได้หน่วยสิบปลาย
เนาะเผ็ดขนาด อืมเทลงเลยจ้าพี่น้อง
เทลงเลย
ถ้าอ้นก็อยากกินเลยได้ห้องทามอยู่ตะกี้เนี่ย
มาตัว
ตามด้วยผักจ้ะพี่น้อง ทานเลย
ผักกับสลีเก็บมาใหม่ๆนะจ้าพี่น้อง
ของหัวของสวนทั้งนั้นเลย
แม่น
ไปเอามาเนี่ย ไปเลยโอ้เออไปนั่งคุณเลยไป ยกไปเด้อจ้าพี่น้องโอ้
สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคน
สบายดี
ตำมะฮุ่ง
ตำบักหุ่งเด้อจ้า
มาเด้อ มีทั้งห้องเลยเด้อ กินกินกิน
อร่อยไปตำสุกินพี่น้อง
หายง่วงเนาะ
หายง่วง
เฮ็ดยังกันพวกเจ้าใส่ยาแนววะ
อืม ใช่ยัง
เรื่องโตชามมาได้เป็ดเด้อ
บ่มีคนเห็ดแล้วพี่น้องก็เลยมาลงมือเอง
แต่มันจะบ่แรกเนาะ
แม่น แล้วมันก็เฮือนเฮา
ยาแนวใส่ยัง เป็นอะไร
จาก สำชื่อ
คนนั่นกับเรื่องสองคน
ออกมาจากห้างนะ
อืมกว่าหัน
อืมแซ่บ
แซ่บกว่าห้านทางพี่น้อง
ยำดีเนาะ
เดี๋ยวมันลวกลวกเนาะ
แต่เย็นเนาะสุดสาลี
ใส่
มันห่อนเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวมันจะนะ
ซอยคนกะโลเลยพี่น้อง
งามใหญ่
ใส่สุดนี้เลยคนกะโล
เล่มันเป็นคนหนานั่น ดุน้อง
ใส่ง่ายมา
ใส่ง่าย
อยู่กับไผกะลมได้ใส่ง่าย
แบบ ไปอยู่ในพายกับแพงนะอยู่ในเออติโอติมันแพงมัน
คนเบา
อืมคนใส่ยากเลย
ลุกปับลุกปับ
ไปหาไผไผก็ไปหาเนาะ
โอ้ยแนวมันแล้วลงที่ทางเนาะ มาแม่เป็ด
ลงมือโลดลงมือโลด
ลงมือเลย เป็ดเดียว
ลูกสาวก็ นั่งขมเหลาโต๊ะผมเนาะ
อืม
เราเสือคือมาเลย
คือว่าหูอยู่ได้นะ
อืม
ได้
อาบน้ำได้ฮะ
ยังมันอีปูเป้แต่ว่าโอ๊ยสิไป
ได้ปุ๊บ
ได้อาบน้ำยัง
อยู่บ่แนวนั้นนะ
ตกเนี่ย
ตกแล้วไปแล้ว
โอ้ยตกแล้ว หัวแตกแล้ว
จับปื้อ
ทำก็ปุ๊บเป้เหรอ
กับปูเป้
อันยังบ่ทันเว้าไปลูกอะฮะ
บ่ทันย่างพร้อม
ปิดมาละ
ย่างได้สองสามเก้าเลยลบ
แต่ซี่ซี่ไป
ปูเป้มันหลดแหลนเลย
ว่าบ่ได้
โอ้ย เล่น ยังบ่ทันเว้ายังกำลังเรียนเว้า
เอฟซีจนตั้ง ซื้อให้แล้ว ปูเป้จอมป่วน
อืม อืมพอเนาะ
จะเอิ้นมาเลยพี่น้อง
สวงแล้ว
เป็นกินเวทบ่ได้นั่นนะ ช่วงบ่หน้า
กินแคบหมู
อืมกินปุ๋ยแค่นี้ อยู่เป็ดจะเป็นแดงเหรอ
มือหอมเลย อืม ไปแล้วเนี่ย
เป็ดยังบ่
ยังอยู่ นะคนที่แซ่บได้แล้ว
ก็พอวางคือบ่มากิน
ไม่เชื่อนะใส่งัวกิน ปิ้งใส่งัวกิน
คือ
อืมเขาก็ซื้อมาเลยตลาด
อืม ไปไปตลาดเนาะ
อืม เขาก็โอ้โหเขาอันนั้นเขาไม่ตลาดท่านเขาก็ซื้อขนมจีนมาก่อน เขาปุ่นเนาะมันเด็ดบ่
บ่เห็นอันนั้นเนาะ หอยแครงใน ตลาดเนาะ
บ่มีแหละ
หลายมื้อเนาะไปตลาดก็มาบ่เห็นเนาะ
มีแต่หมูกับเต้ เออ อยากเลยเนาะ
มาตำ
ลวกลวกมาแกะแกะมากับตำ
เล็บดินเบิด
ตำหอยแครงเนาะ
ซื้อมาจากสองโล
มันกินโดนอะไรแน่
โอ้นเนาะผักบุ้งเริ่มออกแล้วนะหลายเลย
โอ้ยเลย
เอามาผัด
อืมเก็บมา
ได้หลายเลย
อืม
อ่อนอ่อน
หลายคลิปไปขอมา
ออกใหม่อืมเอาออกใหม่
ปรุงไวๆเนาะ
อืม ผักบุ้งเครือ
สุ่มน้ำ
เผ็ดปะ
ตามไปเลย
กินบ่ได้วะน่ะมันเผ็ดบ่
ไปอยู่
มาเด้อจ้าพี่น้องกินตำบักหุ่งนำกันเด้อจ้า
ห้องยังมูจักว่าเพชรยังบ่ทันเพชรขาดอันเนี้ย
มันยังซื่อๆอยู่เนาะ
เรียกกินเพชรไปแล้ว
อันนี้เห็นไหม
อืม
ยังอยู่ปานใดยังซื่อๆอยู่
กดแล้วเนาะกระเพาะ ไปบนแล้วลำไส้
มันขึ้นแห้งอ่ะ
หยิบจนสิปากบาน
เราเพชรจ้าเนาะ
กินเผ็ดบ่ได้บ่
อันนั้นหักช่วงมันบอก กินไม่เผ็ดแล้วมันจัง ปุบปับลูกช่วง
กินเผ็ดมันก็มีแห้ง
หายง่วง แม่นความเห็นบอกเซาลี่บอกนะ
กินเผ็ดก็เผ็ดแล้ว
กาแฟเซาลี่อ่ะ หมดแล้ว
ให้เอาให้เซาลี่ เดี๋ยวข่อยไปซื้อ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องนัทพ่อวันแม่น้อยเด้อจ้า แล้วก็ลี่สวรรณเขตอ้นมหาไซ ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวในเด้อจ้า แล้วก็แม่จีดพ่อแอนเด้อจ้า
ลาไปก่อนแล้วจ้ะพี่น้อง
พ่อวันที เค เอส สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดที่ใหม่เซาลี่